สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนนะจ๊ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกจ้ะ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ มื้อนี้ได้สวนครัวข้างหลังบ้านใหม่เฮ็ดเสร็จแล้ว ไปพาพี่น้องมาเบิ่งนะจ๊ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นต้นแคนา เอาลงมาใส่ถุงดำนะจ๊ะ เพาะชำไว้ก่อน เดี๋ยวฝนตกมาค่อยไปปลูก มัลเบอร์รี่ บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยัง แต่มีน้องเขาขอมาให้ อันนี้จะเป็นราสเบอร์รี่อันเก่าล่ะจ้ะ ที่มาจากข้างหน้าบ้าน แต่เอายกมาไว้ข้างหลังบ้าน บริเวณสวนครัว พวกที่อยู่หน้าบ้านแต่ยกมาไว้หลังบ้าน จัดยังบ่เสร็จ แต่ว่าจะปลูกผักสลัดเพิ่มเนาะจ้ะ แต่บ่ทันเอาเพาะเนาะ ส่วนผักที่เราเบิ่งเมื่อกี้คือเราย้ายออกจากหม่องนี้แล้วจ้ะ จะบ่มีแล้วหม่องนี้ ตรงหน้าบ้านบ่มี เพราะว่าเราย้ายไปไว้หลังบ้านเบิดเนาะจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งสวนครัวข้างที่เราปลูกมะเขือต่อเนาะจ้ะ ไปจ้ะ ฝั่งนี้เลยจ้ะ ฝั่งที่เราปลูกอยู่แต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีชะอม มีหลายๆอย่างนะจ๊ะ <laughs> ชมจันทร์กำลังเป็นดอกจ้ะ มันต้นน้อยๆ แต่มันก็เป็นดอกขึ้นแล้วจ้ะ นี่จะเป็นอยู่ข้างฮั้วเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ เฮือนข้างวัดนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีคือเก่า ผักสลัด โหระพา โหระพาที่มันต้นแก่มันหล่นแล้วมันก็ขึ้นหลายเลยเนาะจ้ะ สะระแหน่ ก็จะเป็นต้นดาวเรืองก็มีนะจ๊ะ ก็ขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ บ้านติดถนนมันอาจจะได้ยินเสียงรถอยู่บ่เซา จ้ะ ต้นมะเขือ แล้วก็ปลูกสะระแหน่ใส่นำจ้ะ ตรงนี้เราจะมีกะหล่ำ แต่บ่รู้มันจะห่อบ่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันร้อนแล้ว มันบ่แม่นพันธุ์นอกฤดูเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ หน่วยแล้วจ้ะ นี่จะเป็นมะเขือเปราะ คือสิแม่นมะเขือเปราะเจ้าพระยาแล้วเนาะจ้ะ มานั่งฝั่งนี้ก่อน นี่มีมะเขือยาว เขือยาวม่วง มะเขือขาวก็มี จ้ะ มีหมากอยู่เด้อจ้ะเนี่ย แต่หังบ่ค่อยได้เข้ามาถ่ายฝั่งทางหลังเนาะจ้ะ กำลังเห่อสวนครัวใหม่ <laughs> ตะไคร้กำลังแตกกอ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเนาะจ้ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแหน่เด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆ ไว้จักช่องแหน่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า